วันพฤหัสที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ เราฟังพระวจนะของพระเจ้า จากหนังสือบุตรศิรานะครับ บทที่ สี่สิบแปด ที่นำหนังสือบุตรศิลามาอ่านในวันนี้ ก็เนื่องจากว่าในวันที่ผ่านๆมา เราเพิ่งจะได้ฟังเรื่องราวของประกาศก เอลียา ทั้งในหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่งและฉบับที่สองเกี่ยวกับประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้นะครับ ซึ่งท่านมีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูคริสต์ประมาณ หกร้อย ปี และทำไมบุตรศิลา บุตรศิลาใครเป็นคนเขียน ผู้เขียนนั้นก็เป็นผู้อาวุโสที่ห่วงใยคนรุ่นใหม่ เนื่องจากว่าชาวยิวในช่วงนั้น ได้ อพยพออกไปอยู่ในประเทศใกล้เคียงนะครับเช่นไปอยู่ที่อเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์ เช่นไปอยู่ในประเทศกรีซสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดใหม่ๆ ปรัชญาใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ ภาษาใหม่ คือสรุปง่ายๆ ชาวยิวที่มีพระเจ้าองค์เดียว นั่นก็คือพระยาเวห์หรือพระผู้เป็นเจ้า องค์เดียวกันที่เรากราบไหว้นมัสการนั้น ทีละเล็กทีละน้อยเมื่อไปอยู่ในต่างแดน ก็ จะได้รับ แรงจูงใจอีกแบบหนึ่ง จะถูกอิทธิพลของวิทยาการของ วิชาการหรือของนักคิด อีก สังคมหนึ่ง ฉะนั้นทำให้ผู้อาวุโส ของชาวยิวนั้นเป็นห่วงใยกับคนรุ่นใหม่ เมื่อไปอยู่ในประชาชนรุ่นใหม่ก็กลัวว่าจะ <coughs> ขอโทษฮะ <coughs> ก็เกรงว่า <coughs> จะได้รับอิทธิพลในวัฒนธรรมเหล่านั้น จึงลืมพระเจ้า ลืมพระยาเวห์ไป ฉะนั้นจึงได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาสรุปบุคคลสำคัญ สรุปประวัติศาสตร์แห่งความรอด ของประชากรของพระเป็นเจ้า ให้ทุกคนได้เตือนสติขึ้นมา และก็นำ ผู้บุคคลสำคัญ แต่ละ บุคคลในพระธรรมเดิมในพระคัมภีร์นั้นได้นำมาเล่ามาเรียบเรียง และวันนี้ก็ได้เป็นการนำเอาเรื่องราวของสรุปของชีวิตของประกาศกเอลียา ร่ายเรียงมาตั้งแต่เริ่มต้นของเอลียาจนกระทั่งชีวิตของเอลียานั้นได้ไปอยู่กับพระเจ้าและมอบอำนาจ สืบต่อมาให้กับเอลิชาที่เป็นกาศกเราเพิ่งได้ยินผ่านไปในแต่ละวันที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทีนี้ สิ่งที่น่าคิดสำหรับพ่อในวันนี้ก็คือเมื่อมาเปรียบเทียบในสังคมของเราปัจจุบันโดยเฉพาะสังคมหมู่คณะที่มีคริสตชนกลุ่มน้อยนะครับเราก็มักจะถูกกลืนไปด้วยวัฒนธรรมหรือด้วยความเชื่ออื่นๆถ้าเราไม่มีอัตลักษณ์หรือไม่มีความรู้ อย่างเพียงพอและที่สามารถใช้วิจารณญาณในการแยกแยะ แยกแยะข้อความจริงและองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เรากราบไหว้นมัสการนั้นชีวิตก็ค่อยๆที่จะถดถอยและห่างไกลจากความเชื่อไปนะครับอันนี้หัวใจสำคัญสิ่งที่พ่อ ให้ข้อสังเกตและน่าเป็นห่วงก็คือ บรรดาชีวิตคริสตชน คิดเราเรียกว่าคริสตชนนอนเนี่ยแหละก็คือ มาเป็นชาวคริสต์ตั้งแต่เด็กและเมื่อเป็นเด็กนั้นเราก็เรียนคำสอนเพียงเล็กน้อยตั้งแต่ในวัยเด็กเพื่อจะได้รับเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือเราเรียกว่าศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเมื่อจบจากการเรียนในโรงเรียนหรือเรียนคำสอนในวัยเด็กแล้วเหมือนกับว่าก็จบไปเลย เมื่อจบแล้วเสร็จแล้วก็หลายคนก็จะเข้าไปสู่สังคมใหม่ ไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยหรือไปทำงานท่ามกลางบุคคลที่มีความเชื่อแตกต่างไปฉะนั้นเมื่อเอ่อถูกอิทธิพลต่างๆชักนำปรัชญาแบบใหม่ๆแนวคิดแบบใหม่ๆก็ทำให้ตัวเองตั้งคำถามในชีวิตมากมายทีเดียวว่าในที่สุดแล้วพระเจ้ามีจริงไหมพระเจ้าอยู่ที่ไหน ศาสนามีประโยชน์ไหมคริสตศาสนานั้น สอนอะไรเรามีแนวปฏิบัติอย่างไรหลายคนก็เขวไปเลยนะครับคริสตชน ที่เพิ่งเข้ามาเป็นคริสตชนแล้วเรียกว่าคริสตชนยืนนั้นก็คือมาเรียนคำสอนตอนที่เป็นผู้ใหญ่นั้นก็อาจจะได้รับความรู้ความเข้าใจมากกว่าคริสตชนที่ เรียกว่าเป็นตั้งแต่เด็กมา ถ้าหากว่าบรรดาคริสตชนที่ปฏิบัติได้รับพิธีล้างล้างบาปมาตั้งแต่เด็กถ้ามีโอกาสได้มาวัด มาฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันอาทิตย์และมาร่วมกิจกรรมความศรัทธาต่างๆอยู่ตลอดเวลาก็จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ได้ฟังพระวาจาได้ฟังพระคัมภีร์ทุกวันอาทิตย์หรือได้ฟังบทเทศน์ดีๆหรือได้ รับแนวปฏิบัติในกิจกรรมต่างๆก็จะอาจจะได้เพิ่มพูนความรู้มากขึ้นแต่ในสภาพความเป็นจริงนั้นก็ไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับมีคริสตชนหลายต่อหลายคนเมื่อเติบโตขึ้นมาแล้วเมื่ออยู่ท่ามกลาง บุคคลที่ความเชื่อต่างและบางทีถูกถามคำถามมากมายเราตอบไม่ได้เมื่อตอบไม่ได้เราก็เขว เราก็ไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ อธิบายได้ ในการหลักคำสอนในชีวิตของเรานะครับเรื่องนี้แหละก็จึงเป็นแบบ บุตรศิลาที่วันนี้ได้เขียน หนังสือพระคัมภีร์เพื่อที่จะได้รื้อฟื้นเตือนใจ บรรดา พี่น้องประชากรของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง การที่จะแสวงหาความรู้ในพระเจ้านั้นเราต้องทำอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ใช่เรา กระทำเพียงแต่ว่าเมื่อตอนที่เป็นเด็กหรือว่าอยู่ในโรงเรียนเท่านั้นนะครับฉะนั้นชีวิตจะไม่เติบโตก็เปรียบเสมือนต้นไม้ถ้าเติบโตขึ้นมาถ้าเราไม่พรวนดินใส่ปุ๋ยมันก็จะไม่เกิดดอกออกผลอะไรเลยชีวิตก็จะเหี่ยวแห้งและไม่ ไม่ได้รับประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นเราจึงน่าจะทบทวนถึงเรื่องนี้ว่าจะมีวิธีการอย่างไรดีที่ทำให้ บรรดาพี่น้องสัตบุรุษนั้นมีความรู้ที่พัฒนายิ่งยิ่งขึ้น ความรู้ทางเทววิทยานั้นพระคัมภีร์นั้นเล่มเดิมพระคัมภีร์ความจริงในพระวาจาพระเจ้านั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงเด็ดขาดนะครับแต่ถ้าว่าวิธีการหรือแนวทางการปฏิบัตินั้น ก็พัฒนาไปนะครับเพราะว่าทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ยุคสมัยการใช้ภาษาการใช้สื่อและการเผยแสดงข้อความจริงของพระเจ้ากับเรานะครับฉะนั้น คำสอนของพระศาสนจักรจึงมีพลังจึงเป็นคำสอนทรงชีวิตเราอ่านพระคัมภีร์เรื่องเดียวบทเดียวกันแต่ถ้าอ่านพระคัมภีร์ เรื่องเดียวกันนะครับอ่านสักร้อยครั้งเราก็จะได้ความคิดร้อยแบบแต่ว่าความจริงเป็น อันเดียวเท่านั้นไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถ้าว่าวิธีการแนวทางการปฏิบัติหรือการดลใจจากพระเจ้าการดลใจของพระจิตนั้นจะต่างจะใหม่เสมอ และในพระวาจาของพระเจ้านั้นจะมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อยู่ตลอดเวลานี่แหละครับเป็นหัวใจสำคัญ ข้อคิดสำหรับเราในวันนี้เราน่าจะคิดว่าเอ๊ะเรามีความรู้ทางศาสนามีความรู้ทางพระคัมภีร์มีความรู้คำสอนของพระศาสนาจักรมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวพระศาสนาจักร มากน้อยเพียงใดนะครับ สิ่งนี้แหละสิ่งที่น่าคิดเราต้องขวนขวายหาความรู้นะครับเราอยู่เฉยๆจะให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ตกมาจากบนฟากฟ้ามาสู่ตัวเรานั้นก็เป็นไปยากทีเดียว จะมีอัศจรรย์แบบนี้ไม่มีบ่อยนะครับแต่ถ้าว่าถ้าเราเห็นประวัตินักบุญต่างๆมากมายทีเดียวก็มีนักบุญมากมายเหมือนกันที่เคยหลงทางเคยที่ไม่ไม่มีความรู้ความเข้าใจแต่ถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะประทานพระจิต ผลักดันให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เรียนรู้และรู้จัก พระเจ้ามากขึ้นในแต่ละวันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าเราเองเราต้องมีพื้นฐานเราต้องมีความเชื่อเป็นต้นทุนในชีวิตของเราอยู่ก่อนแล้วฉะนั้นทุกคนที่เราได้รับศีลล้างบาปนั้นเราก็มีต้นทุนสูงเพราะว่าเราเป็นประชากรพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าแต่ถ้าว่าการเพิ่มพูนความรู้นั้นต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยนะครับ สมมุติว่าเรามีมีดหนึ่งเล่มนะครับมีดนั้นเมื่อเราได้รับมามันก็แลดูคมอยู่แต่ถ้ามีดนั้นไม่ได้ใช้ไม่ได้นำมาลับฉะนั้นมันก็จะเกิดสนิมมันก็จะทื่อมันก็จะใช้การไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับถ้าชีวิตเรานั้นรู้จักลับมีดอยู่ตลอดเวลา เราก็จะสามารถที่จะ ใช้ สิ่งต่างๆได้ ฉะนั้นพ่อเคยมีประสบการณ์เจอนักศึกษาในมหาวิทยาลัยหลายต่อหลายคนก็มักจะตั้งคำถามมากมายทีเดียวคำถามแรกๆก็คือศาสนามีประโยชน์หรือไม่พระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่พระคัมภีร์นั้น เอ่อ เป็นเรื่องนิทานแต่งขึ้น แล้วและเราจะแสวงหาความจริงได้อย่างไรนะครับมีการเปิดพระคัมภีร์ตั้งแต่หน้าแรกเลยหลายคนอ่านแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องขบขันเป็นเรื่องที่ตลกเช่นพระเจ้าสร้างโลกเช่นว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์นำ มนุษย์นำฝุ่นดินมาสร้างนำดินเหนียวมาปั้น สร้างผู้หญิงมาจาก ซี่โครงของผู้ชายชักกระดูกออกไปหนึ่งซี่อะไรต่างๆเหล่านี้บางคนไปตีความตามตัวอักษรฉะนั้นก็ผิดพลาดตั้งแต่แรกก็เปรียบเสมือนว่าถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดไปมันก็ผิดไปทั้งหมดฉะนั้นหลายคนเมื่อตอบคำถามไม่ได้ก็เลยคิดว่าเรื่องศาสนาไร้สาระไม่เป็นความจริงอะไรต่างๆนานานะครับ หรือ มีนักศึกษาบางคน ถูกตั้งคำถามว่าพระเยซูเป็นใครแค่นี้บางทีเราก็ตอบตอบไม่ได้หรือบางทีถามคำถามง่ายๆอีสเตอร์คืออะไรปัสกาคืออะไร ต่างๆนานาและหรือให้เล่าประวัติของพระเยซูคริสต์อะไรต่างๆเราก็จะไม่รู้เรารู้แต่เพียงแต่ว่า คริสต์มาสนั้นก็คือการแลกเปลี่ยนของขวัญการที่เรามาลื่นเริงยินดี พระกุมารบังเกิดก็จบไปแค่นั้นแต่เราไม่รู้เหตุผลไม่รู้ที่มาที่ไปฉะนั้น คำถามของพ่อก็คือเราจะทำอย่างไรดีที่จะฟื้นฟูการเรียนคำสอนของเรา อันนี้จะต้องเป็นการขวนขวายหาความรู้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันเราต้องหมั่นเพียรที่จะมาวัดมาศึกษาหรือว่าแสวงหานะครับในปัจจุบันนั้นเรามีเครื่องมือสื่อสารจำนวนมากทีเดียวเรามีแอปพลิเคชันมากมายทีเดียวเรามีสิ่งต่างๆที่จะ สอนเรา ต่างๆนานานะครับอย่าลืมนะครับมนุษย์ไม่ได้เจริญชีวิตด้วยอาหารฝ่ายกายอย่างเดียวแต่เจริญชีวิตด้วยอาหารฝ่ายจิตด้วยนะครับ เวลาที่พ่อฟังแก้บาปนั้นถ้าใครมา มาสารภาพบาปกับพ่อนั้นเวลาใช้โทษบาปพ่อมักจะให้เลือกพระคัมภีร์ไปหนึ่งบทที่เตรียมเอาไว้นะครับเป็นบทสั้นๆและเนื่องจากพระคัมภีร์นี่แหละเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่มีพลังอยู่ในตัวเองอยู่แล้วบางทีไม่จำเป็นต้องอธิบาย และพระคัมภีร์นั้นไม่ใช่แค่เพียงหลักปรัชญาหรือแค่ข้อคิดธรรมดาธรรมดานะครับแต่ในพระคัมภีร์ทุกคำ ทุกตอนนั้นเป็นพระวจนะเป็นพระเจ้าเองที่ประทับอยู่ที่นั่นฉะนั้น เราต้องหาวิธีการดูซิว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อจะ หาแสวงหาความจริงให้ให้จงได้นะครับนักบุญออกัสตินนั้นเป็นนักปรัชญาเป็นนักพูดเป็นนักเทศเป็นนักปาฐกถาที่สำคัญมากแล้วตัวเองก็หลงทางมานานทีเดียวใช้ชีวิต ตามแบบอย่างของชาวโลกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็คือใช้ใช้ ชีวิตของตัวเองนั้น ใช้สติปัญญาของตัวเองนั้นเพื่อจะแสวงหาความรู้ทางโลกแต่ตัวเองก็ไม่เคยอิ่มสักทีไม่ได้เคยพบความจริงแต่วันหนึ่งพระเจ้าได้ดลใจ ให้หยิบหนังสือพระคัมภีร์มาเพียงเท่านั้นแหละหนังสือพระคัมภีร์ก็จะเป็นพลังให้เกิดกับชีวิตได้ทบทวนในชีวิตได้เห็นแบบอย่างของประกาศกได้เห็นคำตอบในชีวิตหลายคนนะครับมีคำถามมากมายชีวิตนั้นคืออะไรตายแล้วไปไหนชีวิตเรานั้นมีคุณค่าอย่างไร เหล่านี้เป็นต้นนะครับถ้าเราสงสัยในเรื่องนี้ลองดูสิครับลองไปเปิดแบบสุ่มตัวอย่างเปิดพระคัมภีร์ตรงไหนก็ได้หน้าไหนก็ได้เราลองอ่านดูสั้นๆไม่ต้องอ่านยาวนะครับอ่านเพียงเล็กน้อยด้วยเหตุนี้ทำไมพระสันตะปาปาฟรานซิสจึงบอกเวลาไปไหนมาไหนน่าจะมีพระคัมภีร์ฉบับเล็กๆติดใส่กระเป๋าไปด้วยแต่ในปัจจุบันนั้นก็ไม่จำเป็นนะครับเราโหลดแอปพลิเคชัน ข้อคิดในพระคัมภีร์หรือบทเทศบทธรรมในพระคัมภีร์เราก็จะได้รับการดลใจได้รับพระคุณของพระจิตให้มาประทับอยู่กับเรานะครับตราบใดก็ตามถ้าเรามีความเชื่อเป็นพื้นฐานตราบใดก็ตามเราเริ่มต้นแสวงหาเราอาจจะเริ่มต้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับแต่ที่เหลืออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นพระคุณของพระจิตจะเป็นผู้ที่จะ ดำเนินการเองจะเป็นพลังให้สำหรับเราเองนะครับในวันนี้บรรดา ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าบรรพบุรุษของเราได้ถ่ายทอดความเชื่อมาอย่างไรเราก็ต้องสืบทอดไปอย่างนั้นนะครับในปัจจุบันเราต้องขอบคุณปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราที่ถ่ายทอดคำสอนมาให้กับเราวิธีการปฏิบัติชีวิตให้กับเราและเราต้องสานต่อเราต้องต่อยอดด้วยตัวเราเองด้วยนะครับถ้าเรามีหัวใจเปิดเพียงเล็กน้อยเราก็จะพบความจริงเพราะพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์เองเป็นหนทางเป็นความจริงและเป็นชีวิตของเรานะครับฉะนั้น เราอย่าลืมใส่ใจในตรงนี้นะครับและวันนี้พระเยซูคริสต์ในพระวรสารก็สอนเราให้สวดภาวนาสวดภาวนานี้เป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการที่จะทำอะไรต่างๆทุกวันนั้นการอธิษฐานภาวนาบางคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วเราจะสวด อย่างไรสวดต่อใครเราเป็นชาวคริสต์นั้นเรามีเป้าหมายแน่นอนแล้วเราเราไม่ได้สวดแบบอ่าเรียกว่าอึมอึงอึงอังอังหรือว่าเราสวดแบบไม่มีเป้าหมายเรามีพระเป็นเจ้าสูงสุดเป็นพระบิดาของเราที่ดูแลเราเราต้องรื้อฟื้นความเชื่อตรงนี้นะครับฉะนั้นพระเจ้าในฐานะที่เป็นบิดาของเราอยู่ทุกหนทุกแห่งฟังคำภาวนาของเราฉะนั้นบทภาวนาที่สำคัญที่สุดก็คือข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายเพราะว่าเป็นพระอาจารย์ของเราพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่สอนเราเรื่องนี้เองนะครับเราต้องภาวนาอย่างไรเพราะในสังคมยิวสมัยโบราณนั้นเขาก็สวดพร่ำเพรื่อไปเรื่อยกล่าวอะไรอะไรไปต่างๆนานานะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าสวดให้ใครถามถึงใครแต่ว่าเราสวดนั้นถึงพระบิดาของเราฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องสวดบทนี้สลักไว้บนหัวใจของเราทีเดียวนะครับข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายเพราะอะไรเพราะหนึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องของความวางใจและเป็นเรื่องของความรัก และที่สำคัญที่สุดนั้นพระพรต่างๆจะหลั่งไหลมาสู่เราก็เพราะว่าการรู้จักเยียวยารักษาตัวเราโดยการให้อภัยผู้อื่นฉะนั้นในวันนี้เราต้องสิ่งแรกที่ต้องควรทำก็คือต้องขจัดบาปขจัดสิ่งที่สกปรกเรื้อรังที่มันเป็นขยะออกจากร่างกายเลยขอพระจิตเจ้าได้ชำระล้างตัวเราก่อนก็โดยการให้อภัยกับผู้อื่นเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ เราเรานั้นเราก่อนที่จะทำอะไรก็ตามเราต้องเยียวยารักษาตัวเราเองโดยการรู้จักให้อภัยกับผู้อื่นและขอพระเจ้าทุกวันอย่าให้เราตกอยู่ในการประจนเพราะอะไรเพราะว่าซาตานมันอิจฉาเราเราเป็นลูกพระเจ้าเป็น พระเจ้าที่อุ้มเราทุกวันเป็นพระเยซูคริสต์ที่แบกเราอยู่บนหลังของพระองค์ทุกวันฉะนั้นการเดินทางของเราในแต่ย่างก้าวนั้นจะไม่มีผิดพลาดเลยนะครับฉะนั้นขอพระองค์ได้โปรดเป็นหัวใจของเราขอให้บทข้าแต่พระบิดาที่เราภาวนาในวันนี้หรือทุกวันนะครับวันหนึ่งเราต้องภาวนาหลายๆครั้งเรียกร้องหาพระบิดาเจ้าที่ในสวรรค์เพื่อพระนามของพระองค์เพื่ออาณาจักรของพระองค์จงมาถึงนะครับขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์และที่สำคัญเราขอพระองค์อย่าให้เราได้แพ้พ่ายการประจนเพราะว่าซาตานหรือปีศาจมันอิจฉาเรา มันต้องการที่จะขัดขาเรามันต้องการทำให้เราล้มลงมันทำให้เราผิดหวังมันทำให้เรา ขุ่นข้องหมองใจมันทำให้เราสับสนมันจะกลั่นแกล้งเราทุกวิถีทางแต่ถ้าว่าเราขอพระบิดาแล้วเราจะไม่แพ้การประจนใดๆทั้งสิ้นนะครับเราต้องเกาะมือไปด้วยกันเราต้องรักซึ่งกันและกันเราต้อง แสวงหาพระเจ้าด้วยกันเราทุกคนต่างเป็นพี่น้องกันนะครับวันนี้บูชาขอบคุณนั้นพ่อถวาย บูชานี้สำหรับผู้มีพระคุณทุกท่านผู้ที่สวดภาวนาผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายนะครับวันนี้พ่อก็สวดภาวนาตาม รายการที่หลายคนกำลังต้องการนะครับแล้วก็ หลายคนก็ไม่ประสงค์ที่จะออกนามแต่ว่าพ่อก็คิดถึงบุคคลเหล่านี้นะครับแล้วก็ภาวนาสำหรับคนเจ็บคนป่วยทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่กำลังโหยหาพระเจ้ากำลังแสวงหาความยุติธรรมแสวงหาความจริงในชีวิตขอให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันดีๆที่พระจิตเจ้าจะประทานพรให้กับเราให้สะกิดเรา สะกิดใจเราเพียงนิดหน่อยเราก็จะได้คุณงามความดีเราจะได้มีพลังในการทำคุณงามความดีในชีวิตแต่ละวันนะครับขอพระองค์ได้เป็นพลังให้กับเราวันนี้พ่อภาวนาสำหรับวิญญาณในไฟชำระวิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักของเราที่จากไปและภาวนาเป็นพิเศษสำหรับดวงวิญญาณของยอแซฟลำพากิจเจริญนะครับที่ได้อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าแล้วอาณาจักรของพระเจ้าได้มาถึงดวงวิญญาณนี้นะครับฉะนั้นพ่อก็ภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับก็คือวันที่ยี่สิบ มิถุนายน และผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนทุกคน พ่อภาวนามากเป็นพิเศษ สำหรับบรรดานักเรียนบรรดานักศึกษานะครับ วันนี้โรงเรียนหลายแห่งก็เป็นวันไหว้ครู ซึ่งหัวใจสำคัญนั้นก็คือบุคคลใดก็ตามที่มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ เราต้องทำให้คิดถึงชีวิตเราด้วยนะครับ และอาจารย์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานั้นก็คืออาจารย์ที่ชื่อว่าพระเยซูคริสต์นะครับ ขอองค์พระจิตเจ้าได้ดลใจเราทุกคน ให้เราสะกิดใจสักหน่อย องค์ความรู้ทั้งหมด ทั้งหลายทั้งมวลในโลกนี้ ถ้าเรามีพระเจ้าพระจิตเจ้าอยู่เพียงพระองค์เดียว เราก็สามารถที่จะเข้าใจความจริงในชีวิตเข้าใจสัจธรรมแห่งชีวิตได้ ขอพระเจ้าประทานพรครับ อาเมน